ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับเกิดการจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น
จะได้มาตรการนี้เป็นแม่เหล็กนะฮะคือเราเป็นแม่เหล็กอยู่แล้ว
อืมอืม
แต่ว่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนจำนวนหนึ่งพูดกันตรงๆเนี่ยนะฮะเยอะที่สุดในโลกตอนนี้ แห่ก็เข้าไปซื้อสินค้าแบรนด์เนมแบบชนิดที่เป็นที่ตกตกใจไปทั่วโลก
ใช่
เมืองไทยเราเสียโอกาส
ใช่แต่ว่าก็มีคำถามว่าอ้าวอย่างนี้ผู้ประกอบการไทยจะแย่หรือเปล่าเพราะว่าสินค้าแบรนด์เนมถูกลงนี่ก็ทางคุณอารีพงศ์บอกว่าจะมีมาตรการออกมาดูแลผู้ประกอบการไทยด้วยโดยเฉพาะกลุ่มผู้ประกอบการพวกเสื้อผ้านะครับจะได้มีคุณภาพแล้วก็แบรนด์ที่ทัดเทียมกัน
เข้าใจว่าจะออกมาเมื่อไหร่
เอ่อภายในปีนี้เลยนะครับ
ภายในปีนี้นี่เรื่องใหญ่นะฮะ
ภายในปีนี้ครับ
คือผู้ประกอบการไทยเนี่ย คือมุมหนึ่งเนี่ยถ้าจะบอกว่ามีกำแพงภาษีไม่ให้สินค้าแบรนด์เนมเข้ามาแล้วเขาจะมาซื้อของเราหรือเปล่ามันไม่เป็นสัมพันธ์กันนะฮะ อันนี้พูดกันตรงๆทางเลือกก็คือคุณต้องยกระดับพัฒนาตัวเองขึ้นมา
ให้เทียบเท่ากัน
นะฮะ ไปดูกันต่อครับทุกผู้ชมฮะอ่าผมมีเรื่องของ กรณีต่างประเทศหน่อยนะฮะ เรื่องใหญ่ก็คือรัฐคณะกรรมาธิการข่าวกรองวุฒิสภาสหรัฐแพร่วิดีโอชาวซีเรียที่